สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ เห็นเครื่องครับออกไม้ครับออกไม้ มาหลายคนนะครับมาโอ้ มือไปครับเซียนพี่ครับเซียนพี่ ออกไม้ครับวันนี้มาไกลครับวันนี้
เอา
เบาก็มีตัวนี้โอ้มันชินเป็นหอดเบาบาทนี่ วันนี้
เฮ้ยกับเพื่อนเขา
มาทางใต้ครับแถวบันบากครับพี่น้องวันนี้ มาไกลแห้งครับวันนี้ เครื่องบ่ไหวแล้วครับพี่น้องคนเบียร์ปลาได้ยังเครื่อง ต้องมาหากินอ่าวใต้ครับวันนี้ เซียนผีก็โอ้ <laughs> เรื่องเปลี่ยนเสียงพี่น้อง
เอาเรื่อง
เดี๋ยวมันไงหลัง
เขาไม่ได้ได้กี่หรอวะ เขาไม่ได้ไหนนะกูวะ
นี่ครับ มาลุ้นกันครับวันนี้ออกไม้สีมันวะครับพี่น้องสิมีของไงวะเด้อวันนี้ ตอนรอลุ้นกันนะครับวันนี้ นี่บอกของไงเจ้า
ของเงี้ย
โอ้นี่เพิ่นมาจะมาแก้เมื่อครับตอนนี้ ของไงถึงเป็นพันมาสั้น
บ่ได้บ่ได้
อ้าวใกล้จะฮอดไม้แล้วครับพี่น้อง
ลงไก่ของเขาเว้ย
ลงไก่ครับท่านมันว่ารอบตีมันพาก มาหากินแถวยังครับวันนี้สิ้นเดือนครับวันนี้
ที่ตาสะดุ้ง
โอ้พี่น้องเบิ่งวิธีตากสรุปก็เจ้า กลางมุ้งอยู่คลองต้นนี้
เดี๋ยวก็สะดุ้งหม้อไว้ที่สุด
เออ
จุ่มน้ำไว้ประมาณ โอ้
โอ้ครับพี่น้องมีแต่ไม้นี่เด็ดครับพี่น้องนี่
กันยุ
มาแถวนี้ไม้เด็ดอยู่ครับต่อสิมีป่าบ่
ไม่หลายดี
รอลุ้นกันครับ เพิ่มผู้หนึ่งครับเซียนพี่มานี่ ว่าสิมา ออกไม้ขึ้นมาวันนี้เจ้าจับของไงขึ้นมาลุ้นกันเลยพี่น้อง ว่าพี่งัดของไงขึ้นบ่
อีกสามโค้งสี่โค้ง นั่นเนี่ยมาอยู่พา ลงต่อลงต่อ ต่อต่อต่อ
โอ้ครับพี่น้องไม้เด็ดครับเห็นแล้วครับไม้เด็ดบาทนี้
ไม้เดือนละเงี้ยสิแตก
<laughs> ระวังปีครับเตอร์เด้อนั่น
กดเข้าไปเพื่อให้มากเลย ไม่ลวกออกลงน้ำเด้อ
โอ้ไม้เด็ดหลายครับพี่น้องแต่ว่าจะมีปลากินเบ็ดบ่ครับ
เดี๋ยวโคกโคกกัน
ไม่ยังเข้าเขา เอาครับพี่น้องใกล้จะถึงหนทางแล้วครับบาทนี้
ปลาบนเนี่ยปลาบ่ ปลาจานปลา
มาครับใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าปลาสิมีกินโอ้ต่อเต้นต่อ
บ่ได้พวกไอ้เราพวกต่อ เนี่ยที่ตำต่อ นั่นนี่ห้างบ้านนั่น
บันบาครับ
ไปมาท่าลาด
ตลาดบันบาครับพี่น้อง
ถ้าเสร็จไปน้องพอก ลำบากเลยนะ
อ่ะนี่แหละครับ จุดมุ่งหมายเนาะครับ
ทางดำเลย ทางไปน้องตบ
ทางแดงแล้ว
แม่น
เส้นขึ้นแล้ว มื้อหน้าจะเริ่ม
เส้นขึ้นไปหนองพอกครับพี่น้อง
สถานีสูบน้ำบ้านเขาเขีย น้องตบ
น้องตบ น้องตบ น้องแค้น โอ้ ครับ ผมสะดุ้งโบราณครับพี่น้อง ใส่ไม้ไผ่อยู่ครับ เดี๋ยว
โบราณ หาเบิ่งยาก
โอ้ มีว่าไก่ป่าพร้อมตัวนี้พี่น้อง
ไปรถ เดี๋ยวรอรถมา
บ่ครับ ถนนฮอดแท้ครับพี่น้อง ฮอดแท้ครับ ออกไหม ออกไหม พอบ่ พอบ่ ถึงนี่บ่
รถของเดียวอ่ะ
มีแต่ไม้เด็ดครับพี่น้อง ตัวที่มีปลาวะ
ปลาวะ
ไม้เด็ดไรครับ
เขานี่มันไก่บ้านคนอยู่อาจจะมี
ต้องออกไม้ครับ อ่ะพี่น้อง สงสัยจะฮอดมันบางแค่บาทนี่
สร้างเชียงมันบาก
สถานีสูบน้ำมันบากครับพี่น้อง บรรยากาศไม้
นี่เป็นสะพานล่ะ
ต้องหาต่ออะไรครับพี่น้อง
เดี๋ยวพาเราขี่รถสะพานก็ได้ที่ครับ
ฮอดแท้ครับ มันบากบาดพี่น้อง สะพานลงได้
สะพานลงนี่ว่า
เริ่ม โอ้ มีหินพร้อม เริ่มทหารแล้ว
เอาสะพานไปเลยเอาเงิน
เขาไม้ใจสะพานครับพี่น้องมานี่
เอาเพื่อให้ยังบ่ได้คิดได้เหี้ยพี่น้อง บ่ได้คิดดอกเบี้ย
ครับพี่น้อง เมื่อกี้บรรยากาศซื้อครับพี่น้องมาเลย หามากับมา มันฮอดเลยครับมาเลย
มันฮอดเลย เดี๋ยวพอได้ข้างล่างข้าง มันตื้นเหรอต้น
พักหน่อยมันสะพานเหรอวะ
เป็นสะพานอะไรยังไงหรือจะเอาไฟ โอ้ ได้วันเนี้ย วันเนี้ยเลยนะเขา
เนี่ยข้างโคกสิ ขอไม้ครับ ขอไม้ครับ ใต้สะพานมันบากครับพี่น้องมานี่ ฮะ มารอลุ้นกันครับ สิโดนของบ่มานี่
ใหญ่
เอา ถือขี้ผู้ลางคนอยู่ดอก
ถือขี้ผู้แคมอยู่ดอก ทางแคมพี่เรา เขาต้องที่เขากินแล้ว กินแล้วก็เส้นดินมันนี่แหละ
เอา จอดนี่พอดีห้องพี่รัน แต่งเบ็ด แต่งเบ็ด อ่ะ กินข้าวกินน้ำครับพี่น้อง แวะปั๊มน้ำมันจะเข้าครับ ขอปั๊มน้ำมันกินข้าวกินน้ำเพิ่นว่า อ่ะ ผมก็ฮอดวันนี้มาลงมาสวยยังไงครับวันนี้
โอ้ยพี่น้องมองนาง
มาฮอดพี่เขาจะง่วงแล้วนี่ ประมาณ3 โมงเนาะ ประมาณ3 โมงแล้วครับพี่น้องใต้สะพานมันบากครับนี่ สิรถแล่นมันวันมันอยู่ครับนี่
เก่าแล้วครับพี่น้อง
ครับน้องพี่ก็สิฮอดเย็บมันทราชแล้วครับพี่น้องนี่ อ่ะพี่น้องหมายแรกครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ มีแนวค่าแนวโดนไหมครับ นั่นก็ค่าแตงเบ็ดอยู่ วางไหนเนาะจากวาแรกเข้า ตอดบ่ครับตอดบ่
มิดยิ้มจิ้ม
อ่ะ จ้านเส้นเอาลงกันนะเส้นเส้น นี่ตัวบ่ครับ
หากิน จิ้ว
เมื่อมีหยังการันตีได้ดอกว่ามันสิมีปรากฏบ่คือสิถือยาเข้าเบิด รุ่นปลอมครับ บ่ทันได้พ้อปลอมจมจักตัวอยู่ครับมื้อนี้
ตอบ
ขอไม้แรกครับ
แล้วเบิ่งตอนมันกินแล้ว
พูดพอเขารู้เพิ่น อ่ะลูกครับเป็นจะได้ปลาถือพวกละ2 โล 3 โลครับมื้อนี้มาไกลแฮงครับมื้อนี้ เออสิหมานบ่ครับ ออกไหม มันคลากระซังพี่น้อง มามันหอดเลยครับนี่ สะพานมันปากครับพี่น้อง ไม้แรกมันได้พอจักตัวอยู่ครับนี่ เอา วางไหนครับ จากว่าแรกตอดปลอมอยู่ต้นนี้ กำลังเตียงเงียอยู่
อากาศมันบ่ดี
โอ้ตื่นแห้ง อะตื่นกับร่องมึงครับพี่น้อง ตื่นกับมีหำมีปากกับกินคือเก่าครับ
บ่ค่อยอยากกินน้ำเลิกไหมพี่น้อง แก้น้ำเมื่อใด
เอาเราบอกเช่นแซม ไม้โปครับไม้โป ว่าได้พ่อจ้ากสุดเลยครับพี่น้อง ลงมาทางใต้มื้อนี้ครับสองต่อสามต่อแล้วครับ คนกับเบียร์ปลาไหลพี่น้องเอ้ยคนเอาเปียปลาครับพี่น้อง
หากินสุจริตเนี่ยเนาะ
หากินบ่สุจริตปานใดครับพี่น้อง
ทั้งใจทั้งไก่เข้ามาหากินมันบ่ดี เหลือต้องอยู่เข้าไปในมีปลา
โอ้ย มันนี่มันดึงแล้ว มันไปในไสอีก มันสิตื้น มันบ่กินก็สิย้ายตั๊ว มันดึงไปซั่น กินแล้วมึงไปซั่น
มันจะเงี้ยมันก็ฮู้จัก
ปอนลงมันยิงแนวคาจักโตเลย เอา
ลูกผ่านเลยว่ะ
เออ
ไปพูดแล้วบอก ไปหารวด
หาสิต้องฟังเอา เอาแล้วบ่
แหกมันนะบ่
โอ้ ว่ามันป่า
นี่แหกมันทุกคนเลยบ่ะ
วางไหนเนาะ เซียนพี่ บ้านใดก็เจ้าก็ใหญ่ เอาละบ่เซียนพี่
สิเป็ดมาเบิ่งปลอม
ใช้สมาธิ ใช้สมาธิ การเพ่งเล็งต้องสมาธิ
อยากจะใช้สมาธิแล้วบัดเขาฟังอย่างเดียว
เขาฝึกจิตเด้ ทิดเบ็ดเขาต้องฝึกจิต
ฟังไหน
คือยังสิมีปลาบ่
เขาพุ่น เขาพุ่นหรือเขาพี่
เขาหันลองเบิ่งบ่
เขาหัน เขาหัน เขาหัน
กอไผ่แซมกอไผ่
มีปลาบ่แนวความบ่
บ่อนแต่ปลาตองนั่นแหละ
นี่เนาะแท้ๆ มันคือกูแท้ๆ ที่เบ็ดบ่ล่ะ เขาไปนี่ เบ็ดเปียกนี่อยู่เด้ ต้องห่างดีกว่า
นกเจ้าดำ
นี่ละ ผมว่ามี ผมว่าถ้ามองมีพวกกินนี่ แล้วซาดเลย ถึงเลย
หอนดังความเด้
ทำ
เจ้าขังปลาไว้ เออ
ฮะ
มาแม่สู เขาเจ้าขังปลาไว้เด้ เจ้าขังปลาไว้ถ่าเฮาตอน
นี่ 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 กอไผ่นี่ละ นอนจังซี่ละ แจ่มเลย เขาเอียงเขาจังซี่ได้บ่
เอ้ย
ผู้กองเอียงเนี่ย แต่ผู้กอง
แจ่มเลยติ กอไผ่ติ
นี่ว่ะ
มีเหี่ยวแนวตอดติ
เอียงเขาของเลยบ่ ทิศนี้ใช่ปะ
มึงบ่เห็นบ่เฮียนเขาบ่ได้อยู่
ก็ดีเขาไปหัน เขาไปนี่ทิศนี้ เอาเลย เขาเลย เขาขังปลาไว้ให้ดีปานนี้ พวกกองนี้บ่เอาอยู่เลย
เอาไว้จะใส่ยาก็
มีบ่ได้เบิดแล้ว มัด
ดูว่าสันนะเอามาก้อไป เออ เอา
โอ้ เอาเด้อ ขอนี่เด้อปลานะ บ่ให้ยักสิว่างเลย เครียดให้นี่ล่ะ
หึ หึ หึ
โอ้ วินหัวพี่น้อง
ตายหั่น
จังก็ทางเอาอีกตน
ฮอดดินบ่นี่เบ็ดมึงอยู่นี่
จนเหลือพุ่น
พอลูกมันเอาอยู่หั่นบ่
ไปบ่ หั่น ตื่น
ไปพุ่นปะ ไปกลางมามึงวะ เอาพี่ลองเบิ่ง กินกับซอยบ่ได้ละบาด
กินทางใดเด้อบัด
โอ้ย เหียไปบ่ได้เฮ้ย
บ่
เอา ทำไมล่ะเทียบ เอาล่ะ บ่เลิกต้นนี่
ก็ดี
เอา
บ่ค่อยอยากกินน้ำเลิกปานใด ยาก โอ้ย ถ้าอยู่บ้าน ถ้าอยู่ทางใต้เฮา สูงโพด หม่องมันมีนี่เฮาสิมันก็เด้
แม่น
บ่ได้ยากเด้ ละดึงมันเลย
เอา ทันบ่ โอ้ พี่น้อง บ่ทันเลยครับ ขออยู่ครับ ขออยู่ อ่ะ ลองไหม ลองไหม บุญไหมครับ บุญไหม
น้ำมันใส
อยากล่มจักหน่อยครับพี่น้อง ไม้นี่ต่อตัวหนึ่งครับ เอา วางเลยครับ โอ้ย บ่ทันอีกแล้ว ได้จักตัวเหมือนกันนี่ บ่ได้จักตัวติ อ่ะ เอาตัวนี้มาได้แล้วก่อน เซียนซินครับ ปิดหูบตอดแงแงกอยู่ เพิ่นว่า อ่ะ เข้าหมายฝั่งพี่น้อง หมายกลาง ต่อกลางน้ำบ่กินครับ น้ำตื้นแฮง โอ้ เซียนเตียวแล้วครับ ปลาตะเพียนไฟทางหุ่น เอา ทางนี้ ลองมันกันนะ เฮาสิเข้าบ่ เอา เข้าตัวแรกครับ ไปยัง โอ้ย ตะเพียนไฟครับ ตัวแรกแห้งมาพี่น้อง ปลาตะเพียนไฟครับ นี่แหละครับ ผลการของคนใส่ยาพี่น้อง ของคนเบียร์ปลา บางในปลามันก็จะบ่ค่อยเข้าครับ นี่แหละครับ ตัวแรกครับ ตัวแรก ถ้าเรารุ่นเซียนซินครับพี่น้อง เอา พี่น้อง ปลากดน้อยครับ ตัวหนึ่งครับ
ปิดคลิป ปิดคลิป
เอา วางไหนครับ วางไหน เปิดหน้าลอกบ่ เซียนซินครับ เปิดหน้าลอกแล้วครับพี่น้อง ลอกแล้วนะครับ มาเลยครับเซียนซิน โอ้ ครับพี่น้อง มาแล้วครับ บาดนี้ เริ่มเข้าแล้วครับ เห็นแล้วครับ เซียนซินพี่น้อง บาดนี้ ฮะ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามเพิ่น รอลุ้นครับ สิมีคลิปต่อไปบ่ครับพี่น้อง เพราะว่ามาไกลแฮงครับ คนเบียร์ปลาหลายพี่น้อง ปลาก็เลยเข้ายากครับ อ่ะ ผมปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ รอลุ้นคลิปต่อไปครับ
เอาครับ ขอสวัสดีครับ